สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
โจทย์ข้อ 19 นะครับ โจทย์บอกว่าจากจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่สังเกตเห็นยอดตึกหลังหนึ่งนะครับ เป็นมุมเงย 60 องศานะครับ เมื่อหันหลังกลับมองเห็นเสาไฟฟ้านะครับ เป็นมุมเงย 30 องศานะครับ เขาบอกว่าจุดที่สังเกตนะครับ ห่างจากเสาไฟฟ้านะครับ 18 เมตร ห่างจากตึกนะครับ 20 เมตร เขาถามว่าถ้าเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ สูง 10 เมตร ความสูงของตึกนะครับ จะประมาณเท่าใดนะครับ ทีนี้เราลองมา วาดรูปนะครับ ว่าลักษณะ โจทย์ ข้อนี้นะครับ รูปของเราจะเป็นรูปอะไร อันนี้ก็คือพื้นนะครับ สมมุติว่า นะครับ จุดที่เรายืนอยู่คือจุดนี้นะครับนะ สังเกตว่า ให้ด้านนี้เป็นตึกก็แล้วกันนะครับ สีม่วงเป็นตึกนะครับ เสร็จแล้วก็ สีแดงนะครับ เป็นเสาไฟฟ้า นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ว่านะครับ มองจากจุดนี้นะครับ เป็นมุมเงยไป 60 องศา 60 องศานะครับ เราจะเห็นยอด ตึกนะครับ แล้วก็ อีกด้านนึงครับ มองเป็นมุมเงย 30 องศานะครับ จะเห็นยอดของเสาไฟฟ้านะครับ ทีนี้นอกจากนั้นโจทย์กำหนดอะไรมาให้อีก โจทย์กำหนดมาให้นะครับว่าจุดที่ยืนอยู่นะครับ ห่างจาก เสาไฟฟ้านะครับ 18 เมตร นะครับ แล้วก็ห่างจากตึกนะครับ 20 เมตร นะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเสาไฟต้นนี้สูง 10 เมตรนะครับ ก็คือด้านนี้สูง 10 เมตรนะครับ เสร็จแล้วอยากหาว่าตึกนะครับ สูงเท่าไหร่ก็ลองให้ตึกตัวนี้ สูงเท่ากับ x นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาให้นะครับตัวอักษรแทนมุมต่างๆของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ให้เป็น A B C D E นะครับ ทีนี้เราจะได้ว่านะครับจากโจทย์นะครับ จากโจทย์ที่กำหนดให้มาเนี่ยนะครับ เราจะได้ว่า รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ มุมนี้ 30 องศานะครับ เพราะฉะนั้นมุมถัดมา ตรงนี้เป็นมุมฉากแน่นอนนะครับ มุมนี้ก็จะต้อง 60 องศานะครับ แล้วก็มุมนี้ก็คือ 60 นะครับ มุมนี้ 90 มุมนี้ก็ต้อง 30 องศานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมนะครับ ACB นะครับ ACB นะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม EDC นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้จากการที่มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เพราะฉะนั้นด้านที่สมในกันอัตราส่วนของมันก็ต้องเท่ากันหมดใช่ไหมครับ ดังนั้นเราอยากได้ด้าน x นะครับ ด้าน DE นะครับ ด้านที่สมในกับมันก็คือด้าน AC นะครับ ก็อัตราส่วนของมันก็จะต้องเท่ากับ ด้านนี้นะครับ ด้าน CE นะครับ ด้านที่สมในกับด้าน CE นะครับ ก็คือจะเป็นด้าน AB นะครับ เพราะฉะนั้นแทนค่านะครับ DE เท่ากับ x ใช่ไหมครับ AC ก็คือโจทย์กำหนดมาให้นะครับ AC ว่า ด้าน AC ยาวเท่ากับ 18 เมตรนะครับ CE นะครับ โจทย์ก็กำหนดมาให้นะครับว่าเท่ากับ 20 นะครับ ส่วนด้าน AB ก็คือส่วนสูงของเสาไฟฟ้านะครับ ก็เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นเราได้ว่า x นะครับ หรือความสูงของตึกนะครับ ก็คือ 20 หาร 10 นะครับ คูณอยู่กับ 18 ซึ่งก็คือ 36 นะครับ เพราะนั้นคำตอบก็คือ 36 เมตรนะครับ ตอบตัวเลือกที่ 4 ครับ